โอเคครับทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม หลังจากที่ผมหายไปอีกนานอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมซึ่ง ผมก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับผมได้ไปทำ quest เก็บ นี่นะครับผมผ้าคลุมมานะฮะซึ่งจะเป็นผ้าคลุม ใหม่นะครับของ Minecraft เวอร์ชัน 1.21 นะฮะ ซึ่งจะเป็น1.21 นะครับ หรือ 22นี่แหละซึ่งมันจะเป็นไอ้ผ้าคลุมที่เป็นของไอ้ biome ใหม่นะฮะแล้วก็ monster ใหม่นะฮะ ซึ่งผมก็ได้ทำ quest จนเสร็จนะฮะแล้วก็ได้มาอัดคลิปให้ ทุกคนดูนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft Hardcore ต่อกัน นะครับผม EP ที่ 3 นะฮะเดี๋ยวเราจะขุดตรงนี้ออกนะฮะ ซึ่งผมก็ได้เล่นนอกรอบมานะฮะ ได้ขุดพื้นที่ตรงนี้ออกมานะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็รู้สึกเริ่มรำคาญเสียงซอมบี้แหละผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ รู้สึกว่าเสียงมันใกล้นะ ผมรู้สึกว่าเสียงมันมาใกล้แบบอยู่แถวๆเนี้ย คืออย่างที่ผมบอกคนดูไป ทุกคนนะฮะก็คือ Minecraft Hardcore เนี่ยผมจะเล่นให้ได้นานที่สุดนะครับเท่าที่ผมจะทำได้นะ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้นะฮะว่ามันจะนาน <coughs> ได้อีกสักเท่าไหร่นะฮะ ถ้าตายก็คือจบนะฮะ โอเค ซึ่งตอนนี้ผมออกมาเล่นกลางแดดนะผมอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ไม่ใช่กลางแดดดิ มาเล่น ตรงแถวข้างนอกนะฮะก็เลย มันอาจจะ มีแดดบังนะฮะ โอเค ตอนนี้ ที่ขุดผมก็จะแตกแล้วนะฮะ ที่ขุด พังแน่เลย ผมขุดประมาณแตกไปหลายอันแล้ว สำหรับพื้นที่ตรงอันนี้นะฮะ ซึ่งเราจะมาทำฟาร์มนะฮะ แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค อันนี้คือ Enderman วางนะฮะซึ่งที่มันเป็นอย่างนี้ก็คือ Enderman วางแล้วผมก็ไม่ได้ฆ่ามันแหละ ไม่ได้ฆ่ามันซึ่งผมก็จะปล่อยให้มันวางนะฮะ คือมันจะได้ลาม ไอ พื้นที่มันจะได้ลามนะฮะแล้วผมจะได้ทำฟาร์มได้นะฮะ ซึ่ง ผมจะทำที่ขุดหินมาสักอันหนึ่ง นี่ผมไปเล่นนอกรอบมานะ นี่นะฮะ ก็คือหินที่ผมขุดได้นะฮะ ซึ่งเยอะมากเลยนะฮะ มันมีอีกใช่ไหม ผมจำไม่ผิด เอาหมดแล้ว น่าจะอยู่ น่าจะหมดแล้ว ที่ผมขุดนอกรอบมา แต่ผมก็จะเก็บไม้คืนไปที่เดิมมัน ผมได้พิกแอคหินแล้ว เก็บคืนไปก่อน เราจะขุดให้เสร็จกันเลยนะฮะ โอเค ต่อกันเลยครับ ก็ไอใครที่สำหรับใครที่ถามนะฮะว่าผ้าคลุมรับยังไงนะฮะ มันจะเป็นอีเวนต์ให้รับนะฮะ ซึ่งผมไม่แน่ใจระยะเวลานะฮะ ว่ามันหมดไปหรือยังนะฮะ แต่ถ้าจำไม่ผิดเหมือนน่าจะหมดไปแล้วมั้งนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ถ้ายังไม่หมดก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะฮะ เพื่อผมอาจจะทำคลิปสอนได้นะฮะ แต่คลิปสอนเนี่ยก็มันก็มีหลายช่องทำไปแล้วนะฮะ ก็สามารถไปดูได้นะ ผมอาจจะไม่ได้ทำ เพราะว่ามันมีคนทำไปแล้วนะฮะ ก็ไปดูช่องคนอื่นได้นะฮะ สำหรับใครที่อยากได้รับผ้าคลุมนะ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันหมดไปหรือยังนะ สำหรับอีเวนต์ณที่นี้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเค เสร็จแล้ว สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะ ตรงนี้ผมก็เป็นที่ออกจากบ้านใช่ไหม ใช่ อันนี้ผมทำนอกรอบนะฮะ ซึ่งก็เคลียร์มาได้ประมาณหนึ่งแล้ว มืดเดี๋ยวเรานอนก่อนแล้วกัน โอเค อันนี้ก็คืนที่ 21 แล้วนะ ที่ผมเล่น Minecraft มานะ ก็ตกเฉลี่ยประมาณคลิปละ 10 คืนได้มั้ง ผมควรทำเลยเนี่ย ผมอยาก คือผมตั้งเป้านะ ผมอยากเลี้ยงแกะนะ แบบ ที่ผมควรทำไอ้ที่ขุดดินมาด้วยไหม เนี่ยผมอยากให้ดินตรงนี้ครับมันลามไปยันนู่นนะฮะ ซึ่งที่เราจะได้ทำฟาร์มได้ง่ายนะฮะ เดี๋ยว EP นี้นะฮะ ผมก็จะมาตกแต่งแล้วก็ทำฟาร์มนะฮะ เป็นฟาร์มแกะกับฟาร์มหมูฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อให้ เราได้มีทรัพยากรนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเอาหินมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะฮะ อันดับแรก ตรงนี้ผมวางแผนว่าจะทำ ตรงนี้ฝั่งนี้เป็นฟาร์มข้าว ฟาร์มข้าวให้หมด ก็คือผมจะใช้ ดินตรงนี้ให้นะ ให้มันลามไปนู่นนะฮะ ก็คือให้มันลามไป ทั้งหมด ซึ่งผมก็จะทำจุด mark ไว้ตรงนี้นะฮะ เราจะขุดยาวๆไปเลยนะฮะ ขุดให้ถึงตรงนู้นนะฮะ เราจะเปลี่ยนพื้นให้เป็นดินนะฮะ เพื่อที่เราจะทำฟาร์มปลูกข้าวนะฮะ เราก็วางไฟตรงนี้ โอเคก็จะประมาณนี้นะฮะ สงสัยเราต้องคราฟที่ขุดดินมา เอ้ย ที่ขุดหินมาอีกแน่เลย เพราะผมจะเปลี่ยนพื้นนะ ตรงนี้ให้มัน เป็นหินนะฮะ คืออันนี้มันจะเป็นที่แบ่งนะฮะ คือผมจะทำเป็นฟาร์มข้าวแบบ กั้นไว้เลยนะฮะ เราก็จะวางหินไปใหม่นะฮะ เราจะทำงี้ จะเปลี่ยน พื้นตรงนี้นะฮะ คือมันต้องใช้เวลาขุดอีกสักพักหนึ่งนะฮะ คือเราจะเปลี่ยนพื้นกันก่อนนะฮะ อันดับแรก คืออันนี้มันจะเป็นไอ้ที่ mark นะว่า จุดศูนย์กลางอยู่ตรงไหนนะฮะ ซึ่ง โอเค ก็จะ วางบล็อกมาตรงนี้นะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์กลางนะฮะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นฟาร์มต่างๆนะฮะ ตรงนี้ ก็จะเป็น ไอ ตรงนี้จะเป็น ฟาร์มแกะนะครับ ฟาร์มแกะ ไม่มีเหล็กเพิ่มเลยเหรอ ตอนนี้เรายังไม่มีเหล็กนะฮะ เดี๋ยวผมจะ เอ้ย เดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่า เอ้า อ๋อ หมูเกิดต่อหน้าต่อตา เดี๋ยวผมจะ ทำที่ขุดไปอีกหน่อยแล้วกันนะ ผมจะทำมาอีกสักประมาณแบบทำให้หมดเลย เพราะเราใช้เยอะแน่ๆ ส่วนดินเราก็ ดินผมว่าไม่พอแน่เลย ดินไม่น่าพอ แต่หินเราเหลือเฟืออยู่นะ เราจะทำไอ้ อันนี้ก่อนแป๊บนึงนะ เรายังไม่ได้ทำสักทีเลย ไอ้ทางขึ้น แล้วก็อันนี้เดี๋ยวทำทีหลัง ได้ใช้แน่ๆ ก็คือผมจะเคลียร์ตรงนี้ เคลียร์ตรงนี้แล้วเปลี่ยนให้เป็นพื้นดินให้หมดนะฮะ นี่ ก็เราก็จะปักไฟ ให้มันสว่าง เราจะวาง ในส่วนของดินนะฮะ ให้ ตรงนี้มันลามนะ ซึ่งมันก็เป็นผลดีมากเลยที่ Enderman เอามาวางนะครับ โอเค เราก็จะวาง <coughs> ในส่วนของ ดินนะฮะ ซึ่งไอ้บล็อกที่วางไว้ข้างบนก็คือเราอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะฮะ ก็คือ ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของมันนะในการลาม ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ลามนะ หรือว่ามันต้องอยู่ใกล้เหรอ นี่เหรอ ถูกปะ ถูกปะ ทำไมไม่ลามอ่ะ ทำไมไม่ลามเอ่ย <coughs> ผมรอให้ไอ้ดินตรงนี้มันลามนะฮะ เพื่อที่เราจะได้ทำ ฟาร์มได้นะฮะ เราก็จะเปลี่ยนพื้นไปเลยนะฮะ คือเราขุดเปลี่ยนพื้นไปให้หมดเลยนะฮะ เราจะทำเป็นฟาร์มแกะ ส่วนอีกฝั่งก็จะทำเป็นฟาร์มข้าว ฟาร์ม แครอท ฟาร์มบีทรูทนะฮะ นี่ เราจะใช้เวลาเปลี่ยนพื้นกันสักพักหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทำโครงคร่าวๆก่อนนะฮะ เพื่อให้คนดูพอเข้าใจได้นะฮะ เราก็จะขุดตรงนี้ออกไปนะฮะ คือเหตุผลที่ผมทำฟาร์มข้าวและฟาร์มเนื้อไว้ตรงนี้นะฮะ คือเนื่องจากว่าในโหมด Hardcore เนี่ย คือเรา อย่างที่ผมบอกนะฮะ คือเราต้อง save ตัวเองให้มากๆนะฮะ ก็คือเราตายได้แค่ครั้งเดียวไง เราเล่นก็ต้องระวังนะ คือถ้าเราทำฟาร์มข้าวบนข้างบนมันก็ได้นะฮะ แต่เพียงแค่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันจะไม่ปลอดภัยนะฮะ ก็คือเราจะโดน creeper หรือโดนซอมบี้ลอยหลังได้นะฮะ มันไม่ลามอ่ะ แสดงว่า เราหรือมันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งแน่เลย ใช่ปะ ผมว่าต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งแน่เลย คือถ้ามันลามเนี่ย ผมจะได้ตัด ไอไม่ใช่ตัด ผมจะได้ ไอเออตัด ผมจะได้ตัดตอนที่ผมขุดได้ไง คือผมก็สงสัยเหมือนกันว่ามันจะลามไหม นะฮะ คือผมจะได้แบบปูดินแบบให้หมดเลยอะ ผมก็สงสัยเหมือนกัน pickaxe พังแล้วนะฮะ เราก็จะขุดตรงนี้ไปก่อน แต่ผมว่ามันลามนะ มันต้องใช้เวลาเปล่า แต่ฝั่งเนี้ยลามหมดแล้ว ก็คือถ้าสมมุติมันไม่ลาม มันมีอีกวิธีก็คือต้องขุดตรงนี้ ขุดตรงนี้ให้มันมาเชื่อมกันนะ มันถึงจะได้ลามแบบได้ถึงที่สุด นี่ไง เจ้าของ นี่ไงครับ เจ้าของบล็อกมาแล้ว เอ้ย Enderman ไม่ได้ นายมาทำอย่างนี้กับเราไม่ได้ ต่อหน้าต่อตาเลย ทำไมนายเป็นคนอย่างนี้ นายทำต่อหน้าต่อตาเราเลย นี่ทางขึ้น เราอย่าไปมองหน้ามันเด็ดขาด คือมันอันตรายตรงนี้แหละครับ ก็คืออย่าไปมองหน้ามันเด็ดขาดนะ มองหน้าเท่ากับตายนะครับ เราอย่าไปยุ่งกับมัน อย่าคิดไปยุ่งกับมันเด็ดขาด เราก้มหน้าต่ำๆไว้นะฮะ เราก้มหน้าไว้นะฮะเราอย่าไปยุ่งกับมัน คือถ้ามันโกรธเนี่ยทีเนี่ยผมบอกเลยว่า ได้สร้างโลกใหม่แน่ๆนะฮะแน่ๆเลยนะครับ คือแบบได้สร้างโลกใหม่แน่ๆแน่ๆเลย คือมันตีเราไม่กี่ทีเราก็ตาย ก้มหน้าต่ำไว้ครับ โอเคเราจะขุดไปก่อนนะฮะ เราจะขุดฝั่งนี้ให้เสร็จก่อนนะฮะ เราจะเล่นมันแบบเพียวๆเลยนะ เดี๋ยวผมวางดินก่อน ตัวผมเองก็เริ่มมองไม่เห็นแล้ว คือมันมีอีกวิธีก็คือ เราอาจจะให้มันลามจากตรงนี้มาตรงนี้เลยอะไรเงี้ย จะขุดให้บล็อกดินไอ้บล็อกหญ้ามันลามมา เนี่ยผมสงสัยมากเลยมันลามมาไหมเนี่ย เนี่ยผมยังไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ยเราอย่าไปมองหน้ามัน ผมยังไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นเลยครับ เราอย่าไปยุ่งกับมันเด็ดขาด Enderman คือ Hardcore เนี่ยผมจะบอกให้เลยนะว่าคนที่ตายเพราะ Enderman เนี่ย ผมบอกเลย แทบจะนับไม่ถ้วนนะครับ คือมันเยอะมากๆนะฮะ แล้วก็ Creeper นี่ตัวดีเลยนะฮะ Creeper นี่คือผมเห็นฝรั่งหลายคนตายเพราะมันนี่ เยอะมาก เยอะมากๆเลย นะฮะ ทำไมผมรู้สึกว่าได้ยินเสียง skeleton แถวนี้ <coughs> โอเค ก็จะ EP นี้ผมกะว่าผมจะ <coughs> ทำฟาร์มฝั่งนี้ให้เสร็จไหมนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจ ผมอยากตั้งเป้าก็คือผมอยากทำฟาร์มอันนี้ให้เสร็จนะฮะ ส่วนฝั่งนู้นไม่รู้ว่าจะเสร็จไหมนะฮะ แต่ผมจะพยายามทำให้มันเสร็จ ภายใน EP เดียวนะ โอเค แล้วก็ขุดตรงนี้มานะ โอเค เราก็วางบล็อก ตรงนี้เลย แล้วก็วางมาเลย โอเค ดินไม่น่าพอนะ ก็ ถ้ามันไม่พอเราก็ ขุดใหม่ได้นะ จะ วางไปอย่างนี้เรื่อยๆ ผมว่ามันไม่ลามแน่เลยครับคุณดู ผมรู้สึกว่าเหมือนผมรอมานานแล้ว แล้วมันไม่ลาม มันไม่ลามเหรอ โอ้ Enderman อีกแล้ว โอเค ผมก็ ไอ้กดดินมาประมาณนี้นะประมาณนึงนะ โอ้ เหมือนดินจะไม่พอแน่เลยครับฝั่งนู้น คือฝั่งเนี้ยมันพอแต่ฝั่งนู้นน่ะไม่พอ เดี๋ยวผมปักไฟไว้กัน โอเค เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นหินแล้วก็วางให้เสร็จเลยนะฮะ ฝั่งเนี้ยพอแต่ฝั่งนู้นไม่พอ โอเค Enderman อีกแล้ว Enderman อยู่ไหนล่ะ Enderman อยู่นั่น คือผมว่าผมอยากฆ่ามันก็เสี่ยงไปไหมอ่ะ ผมว่ามันไม่ลามแหละ ถ้ามันช้าขนาดนี้นะ ผมก็จะ เดี๋ยวผมขุดตรงนี้ออกให้หมดก่อน ผมว่ามันไม่ลามแน่เลย ถ้าอย่างเงี้ย แล้วผมว่าผมมาตกแต่งทางเข้าหน่อยก็ดีนะ แต่เดี๋ยวผมขอขุดให้เสร็จก่อน คลิปนี้อัดไปทั้งสิ้น 23 นาทีแล้วนะฮะ ซึ่ง ไอคลิปนี้นะฮะ เราก็ อยากจะขุดแล้วก็ทำโครงสร้างไว้ก่อนนะฮะ เผื่อ EP หน้าเราจะได้มา ปลูกกันนะฮะ คือเราทำโครงสร้างไว้ก่อนนะฮะ เพื่อ คลิปหน้าเราจะได้มาวางทำอันนี้ได้นะฮะ เราขุดทำโครงสร้างไปก่อน คือพอรู้อะครับว่า เราจะมาทำอะไรกันในคลิปหน้าอะไรงี้ ถ้ามันไม่ทันนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็อัดไปทั้งสิ้นแล้วประมาณ 25 นาทีแล้วมั้ง ก็ใครที่ยังดูอยู่ตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะฮะ เราใกล้จะถึงเท่าไหร่ กี่ซับไม่รู้นะฮะ ก็ ดูกันเอานะฮะ แต่ผมก็จะขุดตรงนี้ให้มัน ออกไปก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะขุดตรงนี้แล้วผมจะตัดไปอีกทีคือตอนที่ผม ขุดเสร็จแล้วนะฮะ ซึ่งเราจะขุดตรงนี้ออกให้หมดนะฮะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เสร็จแล้ว โอเคครับ ผมก็ได้เคลียร์พื้นที่แล้วก็ ไอทำพื้นที่นี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งฟาร์มของเราก็ <coughs> หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะ ส่วนหญ้าตรงนี้นะฮะ ก็ ลามครบหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันเพิ่มเติมนะฮะ ก็คือตรงนี้เดี๋ยวเราจะตกแต่งนิดนึงนะฮะ ก่อนที่เราจะปิดคลิปกันนะฮะ เดี๋ยวผมขอมาตกแต่งตรงนี้แป๊บ นี่ผมก็จะเอาเป็นทางเข้านะครับ ก็ขอบ โอเคครับ ผมก็ได้วางอันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะ ตกแต่งกันเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะ ผมก็จะ ทำแค่นี้ไปก่อนนะฮะ เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาต่อกันใหม่นะฮะ ก็ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม บาย สวัสดีครับ กดท่าไม่ได้ ช่างมัน ไปเพียงแค่นี้แหละ สวัสดีครับ